วันนี้นะคะเพิ่งจะเอาเมนูสร้างอาชีพอย่างขนมซาลาเปาใบเตยไส้ครีมมะพร้าวอ่อนมาฝากกันค่ะ เพื่อนๆดูคลิปนี้ให้จบทำกินทำขายได้แน่นอน เดี๋ยวเพิ่งจะบอกวิธีการทำแป้งให้นุ่มฟู การทำไส้ให้มีความหอมมันเข้มข้นอร่อยลงตัวให้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเรามาทำตัวไส้กันก่อน ใส่แป้งข้าวโพดลงไป ใส่น้ำตาลทราย ใส่เกลือลงไป คนผสมให้เข้ากัน เอาน้ำมะพร้าวละลายแป้งให้หมดก่อนในการทำไส้มะพร้าวครั้งนี้นะคะ เพิ่งใช้นม Meiji Mixed Milk เป็นนม mix พร้อมใช้ที่รวมรสชาติแล้วก็ character ของนมข้นหวานกับนมข้นจืดไว้ในกล่องเดียวกัน เป็นนม mix แบบพาสเจอไรส์นะคะ แบรนด์แรกของไทย สะดวกในการใช้เปิดฝาเทใส่ลงไป ก็ทำให้ไส้มะพร้าวของเรามีรสชาติที่กลมกล่อมหวานหอมมันเข้มข้นอร่อยลงตัว จากนั้นก็ใส่กะทิลงไปนะคะ คนผสมให้เข้ากัน แล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปคนผสมให้เข้ากัน นำไปตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟอ่อนค่ะ แล้วก็ทำการกวนไส้ เราจะกวนจนตัวไส้นะคะ มีความข้นหนืดแบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้ว จากนั้นปิดไฟแล้วก็นำไปแช่เย็น เรามาทำแป้งซาลาเปา ใส่แป้งเค้กลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย ใส่ยีสต์นะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไป คนผสมให้เข้ากัน เพิ่งใช้นม Meiji Mixed Milk ใส่ลงไปในแป้งด้วย จะทำให้แป้งหอมนม แล้วก็นุ่มฟูขึ้น คนผสมให้เข้ากัน ใส่น้ำมันพืช ตามด้วยน้ำใบเตยแล้วก็ทำการนวดแป้ง เราจะนวดตัวแป้งเนียน ไม่ติดมือ ไม่ติดภาชนะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว จากนั้นก็พักแป้งหนึ่งชั่วโมง ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ทำการต่อยไล่ลม แล้วก็นำแป้งนะคะ ออกมานวด เราจะนวดจนตัวแป้งเนียนอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ทำการตัดแป้งเป็นลูกๆตามขนาดที่เราต้องการ ทำการคลึงแป้งให้เนื้อเนียนอีกรอบ นำแป้งมารีด รีดให้ตรงกลางมีความหนาด้านข้างมีความบางจากนั้นก็นำไส้ใส่ตรงกลาง แล้วก็ทำการห่อไส้ เราจะห่อนะคะ ตัวไส้ให้มิด ถ้าเอาแป้งห่อไส้ไม่มิดนะคะ เดี๋ยวแป้งมันจะแตกได้ จากนั้นก็นำไปใส่นะคะ ในตัวกระดาษ แล้วก็รองด้วยขันข้าวอีกทีหนึ่ง นำไปใส่รางนึ่ง ทำการพักแป้งไว้ สามสิบ นาที เมื่อครบ สามสิบ นาทีแล้ว ก็นำมานึ่ง ต้มน้ำให้เดือด จากนั้นนำขนมลงไปนึ่ง เป็นเวลา ยี่สิบ นาที ซาลาเปาของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วตัวแป้งซาลาเปาจะมีสีสวยของใบเตยนะคะ แป้งนุ่มฟูกลิ่นหอมนมมากๆ ส่วนไส้ด้านในเป็นไส้ครีมที่มีความหอมมันเข้มข้นอร่อยลงตัว ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ตัวนม Meiji Mixed Milk แบบที่เพิ่งใช้นะคะ ตอนนี้นะคะเขามีวางจัดจำหน่ายที่แมคโครท็อป เซเว่นอีเลฟเว่น ห้างชั้นนำ แล้วก็ตัวแทนจัดจำหน่ายทั่วประเทศไปหาซื้อมาทำตามกันได้เลยค่ะ